ปิดเทอมยังเนี่ย
ฮะ
ปิดเรียนยัง
ยัง
ฮะ
ไม่เปิดเทอมเลย
ถามปิดแล้วใช่ไหม
ปิดตั้งนานแล้วครับแต่ ปิดปิดตัวตาม ขึ้นเป็นเริ่มเลยเมื่อกี้
อ๋อดู ปลาช่อนมาแล้วครับผม
ตัวเริ่มเลย
มีตัว
เมื่อกี้เห็นมันมุดตรงนี้แหละ
อืม
แล้วมันก็ไปไหนไม่รู้
สวยๆครับผม ริมปาก นิดเดียวหลุด
วิ่งเลย อ่ะ ไม่แจ้งไม่จอดหรอกเว้ย
โอ้โห โดดลงคลองเลยเว้ย
ไม่แจ้งไม่จอดหรอก
โอ้โห
เว้ย กระโดดลงน้ำไปเลย
อืม โดดลงคลองเลย